เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้ Toyota สามห่วงทนหายห่วง เอาไปขี่ใช้งานทางไกลได้สบายครับ กันแดดกันฝน ในราคามอไซค์ สามหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเอง ตัวรถสภาพดีครับ พร้อมใช้ได้เลย ยางใหม่แม็กใหม่ครับ สีก็เก็บมาให้ใหม่ทั้งคัน ใช้กันอีกยาวๆครับ รถอายุเยอะแล้วก็ต้องมีซ่อมบำรุงกันบ้าง แต่คันนี้เจ้าของทำมาให้เรียบร้อย สีเก็บมาให้ใหม่ครับ คุ้มๆเลยทีเดียว เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ ห้องเครื่องสะอาดเดิม หน้าปัดเรือนไมล์ครับ ตามนี้เลย ภายในสะอาดสะอ้าน แอร์เย็นเจี๊ยบ เครื่องแห้งๆ ช่วงล่างแน่น ภาษีหกเจ็ด ใช้ได้สองระบบนะครับ น้ำมันและแก๊สครับ ไม่ต้องกลัวเปลือง เล่มชุดโอนครบๆ พิกัดดูรถอยู่โคราชนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ นัดดูรถนัดทดลองขับสามารถใส่ตรงเข้าไปได้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ นี่ครับ อันนี้ครับ โตโยต้าสามห่วงนะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สำหรับ Civic นะครับ Civic คันเหลืองนี้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็เจ้าของเขาลงไว้สองคันในโพสต์เดียวเลยนะครับ Civic คันเหลือง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สนใจคันไหนสอบถามข้อมูลคันไหนติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ